ไม่ได้เจออะไรสักอย่างอะจะเจอผมหรือเปล่าเนี่ยผมอาจจะไม่ได้กลับมาเล่นเกมกับพี่ก็ได้นะ
<laughs> วัดกด
อาจจะเจอผมเป็นกระดูกก็ได้นะพี่
กดติดตามด้วยวัดกดติดตามด้วย
เอ้าเหรอ
ใช่
ผมอาจจะไม่ได้มาโดดร่มกับพี่ก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ไป ไปไหนดีเรา
แม่งเล่น
ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มึงมาร์ค
อ้าวโกดอกอ่ะ <laughs> โดดตามถนนเลยเอารถเข้าโกดอกเลย
ความเจ็บที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน
เอ้า
พี่เขาฝึก
เบอร์หนึ่งเป็นไรวะ
ไหนอะยังไงสิ
ใช่ไหมพี่
เบอร์หนึ่งทำไมเลื่อนรถครึ่งหลอด
อ๋อเบอร์หนึ่งลงท้ายวงพี่เครื่องระเบิด
เครื่องบินระเบิดไง
อืมเบอร์หนึ่งลงท้ายวง
ลงตรงนี้ไม่ได้อะพี่เนี่ยเมืองใหญ่เนี่ย
ไหนอะเมืองไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่มั้งใช่
นะเมืองที่มาร์กอะ
ใช่แหละใช่มั้ง
กังนังปะ
ใช่แหละไม่รู้กังนำหรือเปล่า
<laughs> ทำอะไรอะพี่ไม่มีตัวเอ็ม
อะไรอเมืองกังนำไง
ไอเอ็นจีก็นังไงนังอี
กันนังเหรออ๋อกันนังกันนังเออกันนัง
นุงเหรอ นังกังนัง
กัน กันตัง
คล้ายๆกันตังอะไรแต่เป็นกันนัง
ผมลงเมืองนี้ได้ใช่ไหมเราไปเมืองนี้กันใช่ไหม
ใช
อื่ม
ไปกับผมปะเนี่ย หรือพี่ร่อนไปเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่ร่อนไปได้
จริงปะเนี่ย
ใช่ สบายสบาย
พี่ไม่ค่อยชอบแหกกฎ กฎมันทำให้พี่รอด
โอ้ย
เรียบร้อยกลิ้งแล้ว
มันเป็นเพราะอย่างนี้เลยพี่เอ้ยมีคนขับรถมาพี่มีคนขับรถมา
เย้ เกือบโดนชนดาก
คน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  มันคือคนเว้ยพี่โอ้โหมันขับมายิงพี่เลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเลยพี่มันไม่มีปืนไม่มีปืน
ผมว่าไม่มี
มันมาคนเดียว
ใช่เหรอมันไปยัง
ไปละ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 
แล้วเหรอ
แล้วมันขับรถไล่จะชนผมแล้วผมได้ยินเสียงแล้วผมไม่ได้มอง <laughs> กระโดดหลบเสือกรอดพอดีเลย
ไปแล้วใช่ปะ
ไปละอ้อมไปอีกฝากหนึ่งฝากหนึ่ง
โอ้โหมันไอ้เหี้ยแม่งอ่อนว่ะมันจะขับมาเอาพี่ไง แต่มันเจอผมไงมันเห็นผมถือปืนแล้วไง
โดนหรอกนะ
อย่างนั้นนะมันตาย
เออ เออ เปล่านะมันมาถึงจอดแล้วพี่เชายิงมัน
<laughs>
<laughs>
ก็นั่นแหละ
<laughs>
มันรู้ไงถ้าเกิดมันอยู่ต่อมันจะเจออะไรไง
ใช่มันไม่มีปืนมันก็เลยหนีไง <laughs> พี่เชายิงมัน
Five minutes later.
เอากระทะปาหน้าด้วยเนี่ย ใช่ไหมพี่
ไม่เห็นตัวมันอะน่าจะไปแล้วมั้ง แต่มันก็น่าจะรู้ว่ามันคนเดียวคงจะแบบ
เฮ้ยใครใครกระจกแตกพี่ชาวปะ
ใช่
เออนั่นแหละมันคนเดียวคงไม่กล้าหรอก
เออ นึกว่ามัน มันจะมากล้ากับเราได้ไงใช่ปะล่ะ
เออวิ่งหาคูณแปดดีกว่าเผื่อเจอตีน ตายก็ไม่กลัว เอ้ยเจอคูณหกแล้ว แจกคูณหกหนึ่ง อี เอ ใครเอาบ้าง
แยกอะไร
อะไร
ผมว่ามันขี่รถไปนะ
เหมือนมีเสียงรถ
มี
ใช่เหรอ
ผมมีแล้วใครจะเอาก็มาเอา
อะไรพี่คุณหกเหรอ
ใช่
โอเคเอา โยนนะพี่โยนมาโยนมา
โยนดิโยนโยนโยน
นี่มากไปละ
โอ้โหพี่เอ้ยถ้าพี่จำ ถ้าพี่จะ mark อย่างนี้นะจริง
ทำไมอ่ะ
ๆโอ้โหพี่พี่เชา เขาเขาให้ของผมกลางถนนน่ะ
หืม
อ่ะ
อือหือ
ไม่ดีเหรอ
เพื่อนรออยู่เลย
อื
<laughs>
มไอคนที่แบบรอยิงก็บอกว่าหวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้
มันไม่มีเส้นเหลืองตรงนี้อะพี่กะว่าจะเอาเส้นเหลืองตอนแรก
นั่นไง
ครับขอบคุณ
ก็ ยังไม่สำเร็จ
ทีหลังไม่ต้อง
แล้วถ้ามดตายตรงนี้อะมดไม่ต้องห่วง เสาดึงมันอยู่ข้างๆ
แล้วพี่คิดว่าพี่จะได้ดึงผมไหมฮะ
ไม่พี่ก็ตายอยู่ข้างมดนั่นแหละ
ไม่ เออ
เออ ก็ตายทั้งคู่ไง
เออ
ผมเนี่ยแหละ
จะบอกว่าสั่งจะบอกเขาว่าสั่งขังทั้งกองร้อยมึงอะไปเข้าก่อนเขาเลย
โอเค ไม่ได้หรอก เดี๋ยวกองร้อยปั่นป่วน
คุณหกเลยอีกอันนี่หว่า
ให้พี่เช่าเลย
พี่ชาวไหมเนี่ย
เอา
เนี่ยผม mark ไว้ให้ เฮ้ยกู mark คุณหกเอ้ยเบีย
ไปมากลางถนนดิ วงเปลี่ยนแล้วนะ ใช่เรามีรถ รถที่ไหน โน่นเสียงรถอยู่โน่น ไปดักรอกันที่ถนน <laughs> แอบมุมตึก ปลอดภัยไว้ก่อนไม่ไว้ใจคนขับรถ
อาการต้องเป็นยังไง
เห็นเมื่อกี้ยังมาไม่ทันถึงกลิ้งแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่ผมจะทะลุอันนี้มาไงแต่ไม่เห็นว่ามันมีรถอยู่ตรงนั้น
<laughs>
มันไปชนกับรถมันก็เลยตะแคง นี่พี่ไปเล่นตรงนี้นะตรงนี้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 
ได้จัดไปข้ามสะพานขวาพี่สะพานมาร์คสาม
อ่าแล้วเพื่อนกูไปหวั่นแล้วน่ะ
แต่พี่ไม่ข้ามพี่ก็ลงน้ำไปเลย ลงได้ไหมน้ำ
ที่มีเสียงคนยิงแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ได้น้ำน้ำตื้นลงได้น้ำตื้นฝ่าได้
มีมีเสียงคนยิงแถวๆนี้นี่
เหรอ บ้านขวามีคนนะขับรถลงน้ำอยู่นั่นน่ะ
เล่น mark สี่ก็ได้พี่
อ่าบ้านขวาขับรถลงน้ำน่าจะข้ามข้ามน้ำไปบ้านนั้นใช่มันข้าม
พี่ไปไหนเนี่ย
ข้ามน้ำมานี่ของมันอ่ะ
อ๋อ airdrop พี่จอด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  จอดให้ไวโอ้ยมีคนเอาไปแล้ว
ใช่มันข้ามมาฟ้ามันไปมาฟ้าแล้ว หลังคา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 
เล่นเลย อาคารไหน
หลังคามาฟ้า
เฮ้ยน็อกปะน่ะ
น็อกน็อกเพื่อนน็อกเพื่อนตายไปแล้วด้วย ฆ่าตัวตายด้วย
มีคนขับรถมา airdrop ตรงผม
บนเนินบนเนินบนเนินหลังห้องน้ำหลังบ้านเล็ก
ใช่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 
ช้าได้ไหมช้าช้าได้ไหมนิ่งนิ่งช้าช้าได้ไหม
กูจะถอย
ขึ้นเนินมาละ
ทำแล้วสวย เสื้อสีแดงเสื้อสีแดง เฮ้ยโดนเจ็บนั่นน่ะ เจ็บนี่พี่เคาะเคาะเคาะให้หน่อยเคาะให้หน่อย
อืม
อุ้ยหลายตัวเลยนี่หว่า
ใช่
สามตัวอย่างต่ำปะ
ใช่ ระวังด้วย
หลบไหมจะหลบไหม
ถอยถอยถอยดีกว่ามดถอยดีกว่า
เฮ้ยน็อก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 ไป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 
ลบเอ้ยรถติด
น็อกแล้วมันน็อกแล้วอ่ะ
ลบลบอย่าดักทางรถอย่าดักรถอย่าดักรถ
มันน็อกแล้วอ่ะอุ้ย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 โอ้โหเฉียวไปหมดเลยนะพี่
ก็บอกแล้วอย่าดักรถ โอเคถ้าจะขึ้นมาขึ้นตรงนี้ ถ้าจะขึ้นไปตอนนี้เพราะว่าควันมันดึงอยู่
มัน มีคนโดดร่มมาเต็มเลย ใช่มันมันดึงเสร็จละ
ไปไปไปพี่เชาไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยไกลๆพี่เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมันไกล
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วฟื้นละ ฟื้นละ
ปืนแล้วไอ้ล่วงอีกรอบเอาไอ้ล่วงอีกรอบ
ๆมีนะระวังระวังตรงนี้นะ
อืม
ที่ที่มันเคาะมันโดดร่มมาใหม่น่าจะเพื่อนมันขับรถดอกว่ะ
หันไปเลยเราไปดีกว่าเรา
เออน่าจะหนีละมันน่าจะหนีละ ไม่อยากเสียเวลาเรา
ไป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 
ไปไปไปขึ้นเลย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 มดมาเร็วมดมาเร็ว
วิออกรถเลย
ไป ตรงไปมีที่เล็กๆอยู่ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อจำเป็นต้อง restart โอเคเดี๋ยวจบเกมก่อน
โอเค
restart
จะเล่นเหรอ
มันก็โอเคอยู่นะ ทุ่งหญ้า หมอบหมอบมันก็หายไปแล้วเนี่ย เนี่ยวิชานินจาเนี่ยคาถาหายตัวเนี่ยหมอบ
พี่ไปขึ้นบ้านข้างล่างได้ปะเนี่ยบ้านข้างล่างไม่น่ามีคน เล่นบ้านข้างล่างน่าจะดีกว่าปะ
ตรงไหนหลังไหนหลังไหน
ตามมุมที่เราอยู่ง่ายๆด้วยเนี่ย
แถวนี้มันหมอบ
ดูแล้วไม่เห็นมีคนนะ
มันหมอบสนิทมากเลยนะ มดหมอบแล้วหายไปเลย
ใช่ที่สุดอะ
ใช่
<chuckles>
หมดหมอบปุ๊บหายไปเลยอ่ะ แล้วก็นิ่งๆนะ แทบจะเหยียบตีนแล้วให้ยิงมัน
ใช่ มดจะเล่นตรงนั้น
อ๋อบ้านนี้มี
บ้านมีคนเข้ามีคนเข้า มีคนเข้าอยู่นะ
บ้าน บ้านนี้มี
ใช่ มีคนขับรถขาวเข้ามาอยู่
แต่บ้านมาร์กนี้ไม่มีแต่บ้านมาร์กนี้ไม่มี
เอารถขาวพ้นไปละ
เฮ้ยอ๋อรถขาวออกไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู้น
อ่า มดมดแคมป์ระวังด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเดี๋ยวพี่ได้ mark ให้
เข้าใจพี่ เข้าใจ
เอ่อตรงนี้มีวิ่งอยู่คนหนึ่งอ่ะ ลงหลังเนินไปละ
เฮ้ยมันมาทิ่มบ้านนี้เว้ยรถขาวอะพี่
อ๋อ
นี่นี่นี่มัน
อ่ะปล่อยปล่อย
เห็นแล้วเห็น
ทิ่มบ้าน
ปล่อยมันยิงกันไปก่อน
แล้วเห็นแล้ว พี่เราไปหามดไหม วงบีบไปทางนั้น ไปไหม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนี้ให้ก่อนผมไปเล่นให้ก่อน
เอ้ย หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า พี่ชาวหลังเข้าเต็มที่เลยพี่
อุ้ย
ลงมาได้ปะเนี่ย
ไม่ทันละ
เหี้ยเอ้ย
พี่ชาวดาวละ
สามตัวเต็มเลย
ดึงได้ไหม
ถ้าพี่มาแต่แรกได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้งั้นพี่ปล่อยพี่ชาวไว้นะ
มันอยู่ตรงที่ชุบพอดีปะน่ะใช่ปะ
หยุด ข้างบนเลย ใช่ใช่ข้างบนเลย
ใช่ข้างบนเลย
เต็มที่เลย
เออ
มันจะมาหาเราเนี่ยแหละมันต้องมาทิ่มเราเนี่ยแหละ พี่ลงมาได้ปะล่ะพี่พี่เดีย
เนี่ยพี่วิ่งออกมาแล้วพี่ทิ้งพี่เชาละ พี่มองได้แค่ด้านขวานะ ด้านซ้ายต้นไม้บัง เออบนเนินบนเนินขับรถอยู่ละ
มันเอารถพี่แน่เลยว่ะ
ใช่
ก็เป็นใครก็ไม่ทันหรอก
ใช่ หันกลับไปอ่ะมันยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยสามคน
ใช่ เหี้ย
<laughs>
หันแบบปืนสามกระบอกเล็งมาที่กูนี่สัตว์
พี่พี่กระโดดลงเดินเลยมาเห็นปืนสามกระบอก
แล้วพี่ลองคิดสภาพเวลาเราเราจะยิงใครสักคนแบบเราเห็นเหมือนกันแบบนับหนึ่งสองสามอะไรเงี้ย
แล้วเพื่อนหันมาพอดีนะหันไปเห็นปืนเราสี่กระบอก <laughs> สามสี่กระบอก
เพี้ยเดียวเรียบร้อยว่ะ
เออ
อะไรกันครับเนี่ย
เห็นแล้วท้อเลย เห็นแล้วแบบ เห็นแล้วแบบกดออกล็อบบี้เลยก็ได้
ดูที่วง
<laughs> คืออะไร รถเปล่ากับเครื่องบินเปล่าใช่ไหม
ใช่
ไม่มีใครนอนอยู่ในหญ้าใช่ไหม
เฮ้ยพี่เห็นปะขวามือ
เอาเห็นแล้วตัวนั้น
วิ่ง
ชมพู
ยังไงดีวะเนี่ย อุ้ยสองตัวเลยนี่หว่ามันบวกบวกกันมันบวกกัน
มันอยู่นอกวงนะมันอยู่นอกวงนะ
เออมันบวกกันมันบวกกัน
แจมไหมนะ
น็อก ไม่ต้องพูดเลยแจมไปแล้ว โอ้ยแม่งชุบกันได้เฮ้ยเอ้ยซ้ำได้นัดเดียวเอง หลังหินนั่นแหละ
เอ้ย เห็นแล้วซ้ำไม่โดน
อ๋อพี่ก็สไนเหมือนกันเหรอเนี่ย
เอ้ย ใช่พี่เหรอ
ใช่
ใช่ พี่ใช้ขา
ตายแล้วไม่มีปืนเคาะด้วยเลยเรา
ไม่ต้องห่วงเอ้ยขา
โอ้ยพี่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 ดูนี่พี่ดูนี่โอ้บอยแบนด์ป่ะ
เอาเลย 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 บอยแบนด์ก็เอาเลย
โอ้ไม่เอาหรอกเราสไน เรามาเก็บเป็นตัวนอกวงดีกว่า
เอาล่ะ เดี๋ยวก็จะเอา
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วอุ้ยโดนอีก
โดดเฉย
เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าจะวิ่งต่อ อยู่เนินนี้ละหลังเนินนี้
รถ
รถขับขับไปหานี่
อ๋อรถไปหาไปรับมันรถไปรับมัน
ก็ไม่รับพี่จอดหลังหินนี้
อ๋องั้นก็ยิง <laughs> โดด
ต่อยางมันต่อยางมัน
เสือกกระโดดพอดีด้วยเพราะผมยิงตัวที่รถเมื่อกี้ ยิงยางหน้าอยู่
หลังหินเอ้ยหลังหลังต้นไม้นี้ ไอ้นั่นแหละที่ผมยิงทีแรก
โดนตายตายหลังหินตายหลังหินตาย
ไอ้ตรงไหนอ๋อโอเคหลังหินตายโอเค มันโดนอ๋อมันโดนในบนเขายิง
เออใครยิงโดนกระทะพี่
เออ ทัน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 เป้งเลย
โอ้โหดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เห็นปะวิ่งอยู่โล่งๆเลย
โอเค
อุ้ยเหี้ยเกือบโดนหัวมึง
ไหนนะ เอ้ยเดี๋ยว
หลังหลังเนี่ยพี่ตรงที่พี่ยิงตายอ่ะ มันวิ่งมาเอารถมึงน่ะมันวิ่งอยู่หลังหินน่ะ
อ่ามันมีทางนี้อยู่นะ
รถขี่ไม่ได้ น็อกน็อก
เรียบร้อย
มันเก็บของเลยเวนน่ะ
รถมารถมา อยู่หน้าพี่
อีกตัวนึงอยู่นี่พี่โอเคโอเค พี่ถอยลง
มดเมื่อ
หลัง
มาได้ปะ
กี้ตัวตัว
หินหลังหินก้อนนี้
พี่ถอยลงมาได้ไหม
ชมพู
รถมาละ
พี่ถอยลงมาได้ไหม
ได้แต่ว่า ยังไม่รีบ
เฮ้ยมันขี่อะไรกันเยอะๆเอ้ยรถรถแมงสาบ
เห็นแล้วสีชมพู
ใช่ไหม เสียงรถแมงสาบไอ้เหี้ย
มาแล้วนะรถมาแล้วนะ
เจพี่ผมมาน้ำละ โอ้ยรถ มันมาทิ่มผมว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันยังไม่กล้าลงมันยังไม่ลง ถ้ามันลงก็เปิดได้อะ
ได้ น็อก สองพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยสามคน
สี่ตัว
อืม
ครบตีเรียบร้อย
เหี้ย
ออกล็อบบี้ครับงานนี้